สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้จะมาดูกันนะผมว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมอะไร เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้น้องๆดูนะครับผมไปแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืม กดไลค์กด sub กดติดตามกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคครับผมก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้กันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็จะมีชื่อว่า Collection ชุดนอนพาฝันนั่นเองนะผมนี่หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าตากิจกรรมนะกิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 17 พฤษภาคมนะผมไปจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคมกันเลยทีเดียวนะผมเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้ ซึ่งชุดนี้นะผมใส่ได้ทั้งชายและหญิงนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีคนกดใจไปแล้วประมาณ 4,400 คนนั่นเองนะครับผมพิเศษเฉพาะครั้งแรกลดทันที 33% นั่นเองนะผมจาก 15 เพชร ครั้งแรกนะเหลือ 10 เพชร จากปกติ 10 ครั้ง 150 ลดเหลือเพียงแค่ 100 นั่นเองเฮ้ย คุ้มนะสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่าย้ำเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนั่นเองนะครับผม ไปครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปในที่กิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไปครับผม เข้ามาปุ๊บนะผมหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นตู้รังผึ้งอีกแล้วนั่นเองนะผมซึ่งมาในรอบนี้จะมีกระเป๋าด้วยนะ อุ้ย เจ็ด เฮ้ยก็ดูแบบน่ารักดีนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นชุดเก่านั่นเองนะผมชุดเก่าจะเป็นชุดแพนด้านั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้สำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ารอบที่แล้วพลาดไปรอบนี้ก็กลับมาให้สุ่มกันอีกแล้วนะผมชิ้นต่อไปเราจะเป็น น่าจะเป็นกล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมหน้าตาก็ประมาณนี้นะหุ้ยเฟี้ยวดีว่ะพี่น่าจะเอากล่องศพนะ อุ้ย เท่ดีว่ะ <laughs> แล้วก็ต่อไปนะผมจะเป็น skin ปืนพาราฟาวนั่นเองนะผมค่าสถานะของปืนก็จะเป็นแม่นยำบวก2 magazine บวก1ลบความเร็วในการ reload นั่นเองซึ่ง มันแม่นยำมันก็จริงแต่ว่ามัน reload ช้าโอ้โหแต่ว่าเหมาะสำหรับน้องคนไหนว่า ลากหัวคมๆแล้ว เวลาถือก็หน้าตาประมาณนี้เลยแต่ว่าโดยรวมก็ประมาณนี้นะจะมีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะเป็นเอฟเฟกต์นอน สวยอยู่นะครับผมสำหรับ skin นี้ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น skin ร่มชูชีพนั่นเองนะผมหน้าตาก็ออกแบบธีมแบบง่วงนอนนะ มาซึ่งในตู้นี้ผมจะมีโทเค็นสูงสุด100ต่ำสุดก็1จำนวน4ช่องนะผมนี่ประมาณนี้แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็น2 3 4นั่นเองนะผมต่อไปนะผมจะเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นเองการแลกเปลี่ยนหรือว่านำโทเค็นไปแลกนั่นเองชุดนี้ที่เข้าใหม่ชุดนอนพาฝันนั่นเองใช้219โทเค็น ชุดแพนด้าใช้149 skin ปืนพาราฟาวนะผมใช้119มีชุดนี้ด้วยเหรอชุดวัวนะก็109โทเค็นนะผมสำหรับชุดผู้หญิงนะ โอ้น่ารักดีนะผมพี่ชอบชิ้นนี้นะ <laughs> อันนี้อะไรเด้อ โห แล้วก็ต่อไปครับผม skin กระเป๋านั่นเองใช้89โทเค็นอันนี้จะเป็น skin คู่หูนั่นเองนะครับผมหน้าตาก็ประมาณนี้เลย โดยรวมนะครับผม แบบตายังปิดอยู่เลยนะ ใช้ 59 โทเค็นผมแล้วก็วันนี้ พี่จะเอาอันนี้นั่นเองใช้ 39 โทเค็นนั่นเอง ซึ่งวันนี้พี่ก็สามารถแลกได้แล้วนั่นเองนะผมแต่ว่าพี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูว่า โทเค็นในตู้นี้มันจะออกง่ายหรือเปล่าบางคนถามพี่มาว่าพี่ครับพี่มีโทเค็นอยู่แล้วทำไมพี่ต้องสุ่ม เพราะว่าพี่จะสุ่มให้ดูนะผมสำหรับน้องไหนว่ามีงบจำกัดมาสุ่มตู้นี้ แต่ว่าบางทีแบบว่าน้องแบบว่ามีงบไม่จำกัดก็น้องก็กดแบบไม่ยั้งเลยก็ได้นะอันนี้ก็พูดในกรณีที่แบบว่ามีงบจำกัดนั่นเองนะผมต้องเข้าใจพี่ด้วยนะครับผมมา ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วผมเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูแล้วผมซึ่งครั้งแรกลด 33%ย้ำนะผมเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นมาแต่ก่อนไปสุ่มก็ขออนุญาตไล่เกลือเหมือนเดิมนะผมเลย ไปโอ้โห นี่ขนาดไล่เกลือนะเนี่ย ตัวนี้นะผมมา จะสุ่มแบบหนึ่งครั้งก่อนแล้วกันนะผม10เพชรจัดไปครับผมมา อุ้ยออก3อยู่นะ เปิดมาดีเว้ย มา ต่อไปจะเป็น10ครั้งนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะผมมา ไปครับผม100โอ้โห เฮ้ยมันก็ออก3ออก2อยู่นะออก2ประมาณ3รอบแล้วก็ออก3 2รอบนั่นเอง ก็จะได้มาในรอบนี้18โทเค็นนั่นเองซึ่งถามว่าน้องแต่ว่ามีงบน้อยอยากได้ กล่องดวงใจเหมือนพี่ก็สามารถสุ่มได้นะพี่ว่าประมาณแบบ300นะน่าจะได้นะสำหรับ skin อันนี้นั่นเองนะผม skin กล่องดวงใจหรือว่ากล่องศพนั่นเองนะผมมา ก็แลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอเคครับประมาณนี้เลยกันนะผมสำหรับกิจกรรมนี้ หรือว่าแบบพี่ต้องไปให้สุดมาจัดให้อีกรอบนะผม ไปครับผม โอ้โหโอ้โห อ่ะ ไม่ออกเลย <laughs> ก็ออก2อยู่นะ2 3อันนี้คือจะเห็นนะผมรอบนี้ก็ได้มาเป็น15ก็ได้อยู่นะประมาณ3รอบก็แลกได้เลยนะผมสำหรับ กล่องดวงใจนั่นเอง โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรมคอลเลกชันชุดนอนนั่นเองน้องไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยละกันนะผม พี่ก็สุ่มแบบคร่าวๆให้ดูนะผมสำหรับน้องไหนว่ามีงบจำกัดนั่นเองซึ่ง ชุดมันอยู่ที่ดวงมากกว่านะพี่ว่านะ บางคนแบบออกบางคนก็ไม่ออกก็แล้วแต่ดวงนั่นเองนะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับกิจกรรมวันนี้แล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรอย่าลืมครับทุกท่านไอเจงใหม่สวัสดี ครับ
Blink. The show's about to begin.
ไปส่งกันได้นะกล่องดวงใจกล่องศพเท่จริงน่ารักมุมิ